สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกรุ่นของหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ กับ พระผงรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์รูปเหมือนนะครับ รุ่นเหลือกินเหลือใช้คูณลาภคูณทวีครับ อื้อหือ มาเดี๋ยวผมขอซูมสักหน่อยอื้อหือความคมชัดนะ อื้อหือดูครับ เอาแล้วไง ความคมชัดได้ไหมนี่โอ้โห สำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ รุ่นนี้พระผงเนี่ยจะมีแก่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ จะไม่เหมือนพระผงทั่วไปนะ ถ้าเป็นของปลอมก็พยายามสังเกตดูที่เนื้อนะครับ หรือว่าส่วนหนึ่งที่ผมดูช่วงหลังก็จะเป็นดูกล่องนี่กล่องอย่างนี้นี่กล่องก็ช่วยได้นะครับ กล่องก็จะเป็นช่วยว่าป้องกันพระเก๊พระแท้เราด้วยนี่นี่ดูครับมาดู โอ้โหไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยวผมขอนี่ นะครับเดี๋ยวผมขอซูมอีกหน่อยฟับนี่มา มาดูครับนี่ครับ หลวงพ่อคูณนะฝังตะกรุดด้านล่างนะครับ ดูเนื้อด้านข้างหน่อยเนื้อด้านข้างเป็นไง เนื้อด้านข้างด้านหลังด้านหลังก็เขียนว่าปีสองห้าสามหกนะครับ รุ่นสร้างกุฏิสงฆ์นะครับนี่ รุ่นสร้างกุฏิสงฆ์นะครับ นี่รุ่นนี้ก็อีกหนึ่งรุ่นเหรียญสวยเนาะก็ดูภาพผงนี้แล้วกันวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ